สถานีต่อไป กรมป่าไม้ Next station Royal Forest Department.
หน้าสวยนะแต่เนียนแบบมาแบบสดๆรองานใหม่ที่เขาเลือกเราโดยไม่มีข้อแม้เลิศพี่ตองเลิศ
ข้างหลังไม่บินใช่ไหมแม่
รถไฟบินด้วยเหรอวะ แม่เลอค่าเหมารถไฟนั่งเล่นๆ <laughs> เลิศ ทุกคนขาไลฟ์สดในรถไฟฟ้ามันจะปลิวไหมคะ
แม่ข้างหลังเป็น คิว อาร์ code
ไลฟ์สดในรถไฟฟ้ามันปลิวไหมคะ
อยากอ่าน
ถึงไหนแล้วคะแม่โอ๊ยเพิ่งสามสถานีเองลูก
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University.
อ๋อไม่ปลิวขอแค่อย่าส่องกล้องไปหาคนโอเคสวัสดีซอวีค่ะ อยู่ขบวนเดียวกันค่ะเลิศหนูนั่งอยู่ไหนคะ แม่เก่งมากบอกหวยถูก แม่สวยขอบคุณค่ะหนูอยู่หัวขบวนค่ะเลิศแม่ไปไหนเจอกันแม่ไปพารากอนค่ะน้องโดนัสสร้างกระแสเวอร์กูงงเรื่องอะไรอีกอะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เตอกูไม่มีกระแสอะไรค่ะ
เกษตรศาสตร์ University.
กูไม่ได้เล่น เอ็ม วี อีกต่อแล้วค่ะจบพักสร้างกระแสเนาะโดนัทอยู่มาบุญครองเลิศพักสร้างกระแสค่ะเพื่อนรักเล่นแล้วก็ตัดออกได้ลูกโอ๊ยเขากูให้ลูกสาวกูตัดออกไปแล้วค่ะเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย พารากอนมีงาน แม่คือดาว ขอบคุณค่ะ แม่หวยออกสามสองเออจริง พศเกิดแม่สองสามว่า
พูดตัวเล็กเลยนะ
พี่ออยซื้อสองหนึ่ง
สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม
พารากอนต้องแตกเพราะแม่ไปเยือนเวอร์ พารากอนมีงานเดินแบบ ใครเดินคะ สวยจัง ขอบคุณค่ะ ขอให้หนูสอบผ่านนะลูก ผ่านทุกวิชาค่ะ แม่นั่งจากแถวแถวรังสิตค่ะ สถานีคูคต ไกลมากค่ารถเท่าไหร่หกสิบกว่าบาทเอง หกสิบสี่บาท ถูกมาก
มาก
จริง
ถูกจนตกใจ
หกสิบสี่บาทค่ะ
ถ้าอย่างแบบที่เรานั่งถ้าตัวนั่งแท็กซี่ไปก็ประมาณเท่าไหร่นะแม่
โอ้ยังต่ำมีสามร้อยกว่า ไปกลับเจ็ดร้อย ขนาดกูนั่งไปผับตอนกลางคืนไปบาร์โฮสยังสามร้อยห้าสิบเลย จริง ค่ารถถูกมาก ถูกต้องใช่ อ๋อ ถ้าไปสองคนถูก แต่ถ้าไปหลายคนรถยนต์คุ้ม
สถานีต่อไป
ประเด็นคือรถมันติดนี่แหละ
รถมันติด แล้วติดไม่พอหาที่จอดรถยากอีก รู้แล้วจะพาออยไป ดื่ม drink ดีกว่า มันจะมีร้านหนึ่งอยู่ฝั่งอ่าอุ๊ยมันจะมีร้านเหล้าร้านหนึ่งอยู่ฝั่งสยามอะมันชื่อร้านอะไรนะ ที่มันเป็นโซนนั่ง drink อะ ลืมแล้วชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
วายอะ
ไม่ใช่ด้านล่างอะมันชื่ออะไรนะ ลมละลาย พี่ยิม ร้านอะไรนะ แพงมากโซนนั้น เออ กูมีเงินค่ะ ร้านอะไรวะจำไม่ได้แล้วว่าที่มันอยู่ชั้นหนึ่งอะ วันนี้จะเข้าบ้านหกทุ่มอยากเจอ หนูเคยไปนั่งแพงมาก เอ๊ะหรือจะพาลูกสาวไปดาดฟ้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ ร้านชงเจริญ ถูกต้อง
ชงเจริญไปแล้ว
เหรอ
ชงเจริญแถวไหน
ที่พารากอนนี่ไงอยู่อยู่ฝั่งเนี้ย
พารากอนไม่เคย
สยามอ่ะ เออ
ถ้าพารากอนไม่เคย
จบ ลาบเป็ดยโสธรพักค่ะ ชงเจริญเลิศผู้ดีสุดๆอยู่ตรงไหนนะลูกชงเจริญน่ะบอกแม่มาสิ อะไร ใคร ผู้ชายอ๋อ
หันกล้องไปนะ
ชงเจริญอยู่ตรงไหน ชงเจริญอยู่ตรงไหนคะ
ชุมเจริญอยู่หลัง
เออนี่ร้านร้านกรุ๊ปกรุ๊ปโซนกรุ๊ปโอเค กรุ๊ปกูรู้แล้วกรุ๊ปจำชื่อนี้ไว้นะตึกกรุ๊ปจะมีร้านเหล้าเยอะมากแถวนั้น
สถานีต่อไปพหลโยธิน ยี่สิบสี่
พบหมอดูผลแล้วกลับได้แล้ว
Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่
อยู่โรงพยาบาลไหนนะ ไม่อยู่วันชีวนะ
พหลโยธินใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้ว
หรอ เวอร์ เซ็นทรัลเวิลด์แม่ชงเจริญเลิศสุดๆจริงเหรอ งบสามพันนั่งได้ไหมลูก ชงเจริญงบสามพันนั่งได้ไหมจิเน่ ไปสองคน ตอบตอบตอบเพชรค่ะ นั่งได้ไหมลูกงบสามพัน ตอบเพชรอิจิเน่
พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน
นั่งได้แบบแอ๊บแอ๊บโอเค
ไม่เคยแอปประเด็น
ได้ถ้ากินแอ๊บแอ๊บเลิศ เบียร์สิงสิบขวดจบ น้องเพชรเมื่อคืนบอกหวยถูกแปดสองสามแม่อุ้ยถูกยี่สิบบาทโลด ถูกยี่สิบบาทได้เท่าไหร่แม่อุ้ย เจ็ดสองสิบสี่ หนูขอสองร้อยได้ไหมคะหนูจะไปดื่มเบียร์ต่อแม่อุ้ย ได้พันกว่าบาทอ๋อ หนูขอสองร้อยได้ไหมคะหนูจะไปดื่มเบียร์ต่อแม่อุ้ยบอกกูซื้อหมดสี่พันกว่า
สถานีต่อไปห้าแยกลาดพร้าวผู้โดยสารสามารถเปลี่ยน
อ๋อเบียร์ทาวเวอร์ละหนึ่งพันโอเคกรุบกรุบแต่ผู้ชายงานดีจริงใช่ไหม ต้องไปตอนกี่โมงคะ ต้องไปตอนกี่โมงคะ
ห้าแยกลาดพร้าว Interchange
ไปตอนห้าโมงเย็นได้หรอ โอ้ยกว่าแม่จะช้อปปิ้งเสร็จก็หกโมงแล้ว วันนี้เครียดค่ะอยากดื่มต้องไปเร็วๆค่ะโต๊ะเต็มเร็ว อ่ะจบที่ชงเจริญอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปถูกไหมคะ จบที่ชงเจริญอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปถูกไหมคะ
ห้าแยกลาดพร้าวประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand
ตกลงชงเจริญอยู่ในกรุ๊ปหรือว่าอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เก้าสถานีถึงแล้ว
กรุ๊ปค่ะแม่โอเค ตึกกรุ๊ป
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนกีดขวาง ไม่ยืนศีรษะและโปรดจับห่วงราวศีรษะ
ตึกข้างหน้าเลยค่ะ โอเค
หนูขำว่า
ใคร
หนูขำน้องเบียร์
ถอดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ชอบ
อ๋อ before after อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเบียร์คือหนักมากด้วย น้องเขาไปทำอะไรวะแม่ทุบเหรอ
จีนไงเขาจะเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมจีน
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสาร
อุ๊ยหมอชิดแล้วเร็วมาก
รถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี
แบบนี้มันก็น่ารักแล้วนะหนูว่า
หมอชิต
เอาเรากินก่อน
งดนั่งขวางหน้านั่งกลางขบวนขณะมีผู้โดยสารหนาแน่นภายในขบวนรถไฟฟ้า
อีกเก้าป้ายถึงค่ะ
Passengers are requested to sit with legs crossed.
เก้าไปใช่
นั่งนิ่มมาก
อีกเก้าไป
เบี้ยวขอบคุณค่ะ
ไปกินอะไรดีแม่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
หาของขวัญก่อนเนาะ <coughs> กินเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยกินที่ร้านเหล้า เดินให้มันเหนื่อยก่อน
ไปจริงเหรอ <laughs> ไปจริงเหรอ
รถไฟฟ้าปิดหกทุ่มลูก
อืมแม่บอกเมามาแล้วบอกกลับรถกลับรถแท็กซี่ก็ได้
อ๋อหกทุ่มมันก็ถนนโล่งแล้วนี่หว่า จองโต๊ะก่อนไหม จองกับใครคะ
แต่เราไม่มีตังค์นะ
วัยรุ่นพารากอนปะคะ ใช่ค่ะ
โอ้แต่เราไม่มีตังค์นะ
เออ เราไม่มีตังค์แล้วนะ เราโดนปฏิเสธงานไปแล้ว สวัสดีห้าร้อยท่านด้วยนะคะ มีใครจะ support ลูกคุณหนูไหมคะ กลับมาเป็นขอทานอีกแล้ว โดน cancel งาน แม่ไปไหน หนูหนูไม่ได้อ่านหน้าจอแม่เลยเหรอ พี่ปันคอมเมนต์อะไรมาหน่อยค่ะ พี่ปันคอมเมนต์อะไรมาหน่อยค่ะ อ๋อเอแคไม่ได้ cancel งานพี่เพชรค่ะ พี่เพชรขอให้น้องน้องเอแคตัดพี่เพชรออกเอง เอแคเขาถามความรู้สึกแม่ค่ะ น่ารักมากเอแคเลิศ ขายทุเรียนวันที่ยี่ห้าค่ะ พี่เพชรกลับจันทบุรีวันที่ยี่ห้านะ แม่ก็ออกซิงเกิลเองไปเลยสิคะ เลิศ โอ๊ย ไม่ได้ใส่แว่นตามาคนมองเยอะเวอร์ ดาวสุดๆขอบคุณค่ะ สวัสดีแปดร้อยท่านนะคะ แม่ย้อมผมหน่อยย้อมทำไมอ่ะผมแม่ยังโอเคอยู่เลย ไม่มีต่างชาติเลยค่ะมีแต่คนไทยค่ะ มารยาทชั้นสูงไม่ไลฟ์ในรถไฟฟ้านะพี่เพชรกูไม่ได้เอาไปเจาะหน้าใครค่ะหุบปาก กูไม่ได้เอากล้องกูไปเจาะ กูไม่ได้เอากล้องกูไปเจาะหน้าใครค่ะอีโง่ บล็อกให้หมดนะคะใครไม่เลิศ ตัวเองไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่เคยซื้อหวยอ่ะโอ๊ยห้ามพูดเรื่องนี้เนาะ ที่พี่เพชรบอกแปดสองสามเพราะพี่เพชรเกิดวันที่แปดพศสองสาม ถ้าคุณไปกลับมันก็ถูก
สะพานควาย ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า
ทำไมโทรศัพท์หนูมันเย็นจังวะ
ขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชาน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเคสก่อน
เลขล่างออกสามสองเลิศเลิศ
ชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and
แม่ ยกเลิกงานทำไมคะแม่ไม่อยากให้น้องเอแคร์มีผลกระทบลูก แม่ไม่อยากให้น้องเอแคร์ได้รับเอ่อแรงแรงกระแทกอะไรทั้งนั้นน่ะแม่เป็นห่วงน้องค่ะ ตามที่แม่ลงไว้ใน story บ้านฟ้าเลยตามนั้นเลยค่ะ
สถานี ไป อารี Next station อารี
อารีแล้วค่ะ อารีแปลว่าใกล้ถึงแล้วเหรอคะ
เจ็ดอีกหกสถานี
อีกหกสถานี
สยามนะคนจะเบียดเข้ามานะ
เหรอ สวัสดีน้องเข้มค่ะ เตรียมรับแรงกระแทกค่ะ ใกล้ถึงสถานีสยามแล้ว ยังไงอ่ะ จะมีคนดักตบแม่เหรอลูกจีเน่ แม่กลัว
คนจะเบียดเข้ามา
อ๋อเหรอ ว่าอ๋อเขาจะเบียดเข้ามาเหรอ
ไม่อย่าไป
กูรู้ว่าเขาจะดักตบกูอีนี่กูกลัว
คนเยอะมาก
เหรอ ตัวช่วยดับกลิ่นปลาทูค่ะ กินปลาทูมาสองตัวโอ๊ยเม็ดเดียวเอาไม่อยู่หรอก
ถ้ากระปุกไปเลยแม่
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
อ่า
我哋而家係要閂晒大掣，風扇點解？
後邊電電視又閂咗嘛。
我閂個電掣喎。
สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า
我都未擺衣櫃，擺個櫃仔。即係另外嗰間房嗰個，咪買咯，成一成千幾蚊，成五千蚊喎。
อารีละ
梗係要啦，唔知千一二蚊一尺，四尺
สนามเป้า
กรี๊ดเต็มเสียงโอนสองร้อยเออแล้ว กูก็อยากกรี๊ดอยู่แหละ เงินกูก็อยากได้นะ
อีกศาสนานี้นะจ๊ะ
แต่กูกลัวเขาหันมามองกูค่ะ หญิงลีมันคันจะมีผัวเอา คนเราน้องเขาผ่าจิมิมาเขาก็อยากใช้งานเนาะสู่ว่าแบบนาง
ใครมา
หญิงลี เขาผ่าจิมิมาเขาก็อยากใช้งานเนาะ โอ้แต่ละคอมเมนต์ แต่ละรูปมีแต่รูปกูทั้งนั้นเลย เพชรเพชรชี่คอมเมนต์เพชรชี่เลิศ นี่ก็จะไปพารากอนค่ะ ไปคุยงาน แล้วก็จะไปบาร์ฝรั่งไปนั่งดื่ม ที่ซอยคาวบอย
Next station
ไปแล้วลามไปตัวแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วไปอ่อยพวกฝรั่งดีกว่า ซอยคาวบอยหล่อๆ
ที่ไหน
แถวนั้นแหละ ลงที่สถานีอะไรนะ สถานีอะไรวะซอยคาวบอยอ่ะ ต้องลงสถานีเดี๋ยว ที่มันใหญ่ๆอ่ะต้องลงอะไรวะ
ลงแล้วโดนแน่
สี่แยกเทอร์มินอลน่ะเขาเรียกอะไรวะ อโศกโอเคจบ สถานีอโศกเออใช่ สุขุมวิทเบื่อแล้วค่ะวันนี้ขอไปซอยคาวบอย นั่งแอบแอบ พาลูกสาวไปดูอโกโก้
มันมีเหรอแม่
มีค่ะ ซอยคาวบอยไม่ได้อยู่นานานะลูกสติ ซอยนานาอยู่อโศกค่ะ อย่ามั่น นานาก็คือนานาค่ะ ลงสยามพารากอนก่อนจะเลี้ยงขนม จริงเหรอ เอาขนมเค้กนะ แม่ยกเลิกงานเอแคร์ทำไม เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ
ทำไมหนูต้องกลัวคนหนักติ งง
มีสามเมืองกรุง นานาอยู่นานาค่ะ อย่า ซอยคาวบอยอยู่อโศกค่ะลูกสติ
Inside the train away from door areas. Do not lean against benches and hold straps, handrails,
ตกไหมไม่ตกนะ
firmly while standing.
คนเริ่มเยอะแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล สามแปดเอ่อเลข โอเคเบอร์
สถานีต่อไป
โอเคค่ะสามห้าแปดนะ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานี Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link.
อยากเอาเหล้าไปให้แม่ เออเลิศให้เหล้าเท่ากับแช่ง
พญาไท ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านใน ไม่ยืนบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วงราวเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against benches and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
แม่เป็นสิวลูกหนึ่งเม็ด แล้วแม่ก็อ้วนด้วย เขาเรียกว่าอะไรเนาะเหนี